สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม ก็ตากกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้คือเม็ดกระเจี๊ยบนะคะ ที่พอแยกออกมาจากฝักของกระเจี๊ยบแล้ว เขาก็จะนำเมล็ดของกระเจี๊ยบเนี่ยมาตากแห้งนะคะ ก็จะขายได้เมื่อแห้งได้ที่แล้วก็จะขายได้ประมาณกิโลละ70 ถึง 100 บาทนะคะ นี่ค่ะคือเม็ดของกระเจี๊ยบนะคะ เมื่อแทงออกมาจากตัวของเม็ดกระเจี๊ยบแล้วก็จะได้ เมล็ดอย่างนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะจำหน่ายได้อีกในราคาหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกระเจี๊ยบที่เขา ตากนะคะ นี่ค่ะ เมื่อแทงออกเรียบร้อยแล้ว สังเกตตรงกลางเขาไหมคะ ที่เขาจะใช้เหล็กแหลม แทงไปตรงใจกลางระหว่างกระเจี๊ยบนะคะ ก็จะเป็นรูอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ นี่นะคะ กระเจี๊ยบแห้ง ขายส่งทอดตลาดนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจ ในช่วงที่ หมดหน้าฝนนะคะ เสร็จหน้าข้าวก็ไถหว่านแล้วก็ลงกระเจี๊ยบนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ตัวข้างหน้านะท่าทางจะแห้งนะคะ ตัวนี้ก็ ประมาณตากได้ประมาณ 4-5 วันแล้วค่ะ คือตัวนี้นะคะ อันนี้เพิ่งตากตอนเช้าใหม่นะคะ ส่วนตัวนี้เพิ่งตากตอนเช้านะคะ ก็เพิ่งเจาะเสร็จแล้วเขาก็นำมาตากนะคะ ก็จะได้ยังสดๆอยู่นะคะ เราจะไปดู ตรงนั้นอีกนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ กระเจี๊ยบก็จะเริ่มแห้งไปตาม เวลานะคะ อาศัยเวลาในการตากแห้งนะคะ เนี่ยเราจะไปดูตรงนี้ กระเจี๊ยบตรงไหนที่แห้งๆแล้วก็จะออกสีคล้ำๆนะคะ สีก็จะคล้ำๆค่ะ เยอะเลยนะคะ เยอะเลยนะคะ นี่ไงคะ เมื่อแห้งแล้วผลของกระเจี๊ยบก็จะ นิดเดียวเองค่ะ อันนี้ราคาตกประมาณก็120 บาท นะคะ ต่อกิโล นะคะ สูงสุดก็ไม่น่าจะเกิน120อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ต่อกิโลนึงกระเจี๊ยบแห้งนะคะ นำส่งนะคะ นำส่งพ่อค้านะคะ ส่วนจะไปขายอีกก็ ราคาหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะคือ วิธีการทำกระเจี๊ยบแห้งนะคะ พามาชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม